คนเลยนะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hunter Potter Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราจะมา เล่นเกม Garena Free Fire กันนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัวกันแล้วนะคะโหแป๊บนึงกระโดดกันเลยครับ กดคำว่าพุ่งได้เลยนะครับ โอเคครับ เรากำลังจะลงไปกันแล้วครับ ให้เรากดคำว่ากางร่มกันเลยครับ ไปกันเลยครับ นี่หนูเรากำลังจะลงกันแล้วนะจ๊ะวันนี้เราเล่น Free Fire ตามคำขอเพื่อนเรานะครับนะจ๊ะโอเคครับ แล้วก็กำลังอ้าวจะจะตกบนหลังคาบ้านไหมเนี่ย เอ๊ะอ้าวมาบนหลังคาบ้านจริงๆด้วยอ้าวอ๋อจะตกจะตกแล้วจะตกแล้วอ่ะอ่ะตกแล้วครับ ไปกระโดดลงกันอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยครับ ขึ้นไปบนบันไดกันเลยครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราจะกระโดดกันเลยนะครับ แต่ชีวิตจริงนี่ห้ามทำกันนะครับ ห้ามห้ามกระโดดลง ห้ามกระโดดลง เราอาจจะบาดเจ็บหนัก เราอาจจะเจ็บหนักกันนะคะ เราอาจจะเจ็บหนัก หรือ หรือบางคนร่างกายไม่แข็ง หรือบางคนอาจถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้เป็นแค่เพียงการแสดงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เป็นเป็นเพียงเป็นเพียงการแสดง เป็นเพียงการแสดงเท่านั้น น้องๆทุกคนห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะเสียอ่ะเย้แล้วค่ะคนได้แล้ว ขึ้นไปกันเลยครับ นี่หนูเราจะกระโดดไปดูศัตรูซะหน่อยศัตรูชอบหนีกัน นี่ นี่เราจะโดดลงไปปึ๊บเราจะไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูแถวตรงนั้นนะครับวิในปั๊มน้ำมันมีศัตรูวิปั๊มน้ำมันนี่เขาปิดไปแล้วนะครับวิตายวิอะไรอะเข้าไปเก็บดีกว่าครับอ๋อก็จะเป็นอะไรไม่รู้ครับเกมนี้ก็เราก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะครับ อ่าอ๋อเราเข้าไปกันเลยครับ เก็บทุกอย่างเลย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวมากครับอาจจะแค่สิบสาม สิบสี่นาทีนะครับ อุ๊ยเราจะฆ่า
Double kill.
เราฆ่าคนเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ๊ย อู้หูโหบ้านหลังนี้ไม่ว่าชื่อ เราเราไม่ไม่ควรกลับไปที่เดิม ต้องไปที่ใหม่กันนะครับอุ๊ยนั่นไง นะ มีการแจ้งเตือนมานะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เราบันทึกกันต่อแล้วนะครับ โอ้โห เราจะฆ่าศัตรูกันเรียบเรายังฆ่าศัตรูไม่เสร็จนะครับ รถคันนี้ขับยังไงไม่รู้ครับ เอาศัตรูอยู่นั่นไงรีบไปได้ไปกันเร็วศัตรู เราจะฆ่าฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละ
Triple kill.
เราจะแอบย่องย่องไปกันนะครับ อุ๊ยมีอะไรไม่รู้นะครับเราเราว่าลองไปเก็บดีกว่าครับ อุ๊ยอุ๊ยเก็บไม่ทันครับ เก็บไปเลย โอเคครับ จะมาเก็บปืน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบตกแล้วนะครับให้เราเดินขึ้นไป เดี๋ยวจะให้เราไปดูศัตรูกันนะครับ ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ อู้ เดี๋ยวตกครับให้เรารีบไปกันเลยครับ เราต้องหยุดก่อนนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวเราอาจจะตกได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เราอยู่ที่สูงนะครับ ขึ้นมาหาศัตรูบนนี้กัน ไปกัน ลงไปกันเลย เก็บปืน ไปกันเลยเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันอุ้ยนั่นไงศัตรูรีบไปเก็บกันเลย อันนี้กัน อุ้ยศัตรูหนี
Quadra kill.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ เราจะทำการฆ่าศัตรูกันนะครับ <laughs> โอเคครับ เอามาเก็บ เก็บกันเลยเลย อุ๊ย รถอยู่นะ อุ๊ย ตายรถ โอเคครับ เราไปเก็บรถกันเลย เราจะไปใช้รถคันนี้ เราจะใช้รถคัน มันไหลมานี่นะครับ โอ้โห ทำไม เอ๊ะ เดี๋ยวจะมาดู วิรถอะไร โอเคครับ เรามาดูที่นี่กันนะครับ ว่าคืออะไรครับ โอเค เราจะกระโดดขึ้นไปบนรถ วิว เราจะขับรถกันนะครับ แต่ระวังอย่าให้ไปชนกันนะ เอ้ย เบรก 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 เราจะใช้รถตู้กันแล้วนะครับ คิดว่ารถตู้จะแรงกว่ารถ ให้เรา ลงไปกันนะครับ เอาจะชนบ้านเลยนะ อุ๊ย นั่นไงศัตรูหรือเปล่าครับ อุ๊ย เราจะขับรถไปหนีกันแล้วครับ เมื่อกี้เราทำเสียงไว้นะ รถคันนี้มันไม่ค่อยแรงนะครับ ทุกคน เราจะออกจากรถ แล้วมันจะขวางประตูนิดนึง เราจะเข้าไปเอาดูของ อุ๊ย เก็บสัตว์ เก็บปืน เก็บ เอาเก็บสิ อะไรอะทุกคน แต่วันนี้เราจะไม่สตรีมสดกันนะครับ เรา เดี๋ยวจะกระโดดออกกันเลยนะครับ โอเค ไปเก็บรถ ไปเอารถกัน เราเมื่อกี้เราไปเอา เราจะขึ้นไปกันแล้วนะครับ เราขับรถขึ้นมันจะไม่ค่อยนี่นะมันจะไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยแบบแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยแบบนี้โอ้โห อืม อืมโอ้โห อะไรไอ้นี่อะไรครับเนี่ย เราจะดูกันก่อนนะคะ เบอร์ ศัตรูเราจะขับรถไปที่ศัตรูกันแล้ว จะขับได้แค่แปดสิบเจ็ดนะคะ มันจะขับได้แค่ ขับได้แค่แปดสิบเจ็ดนะครับ อุ๊ยอุ๊ยตายรถ จะขับรถขึ้นไปจอดกันนะครับแล้วไปเอารถคันใหม่กันวู้ฮู้ ยูฮูยูฮูยูฮูดูซิว่าขับได้ไหม แล้วตู้ เดี๋ยวจะขับรถไปเอารถคันใหม่กัน เรายังไม่ตายกันเรายังไม่ตายด้วยครับ อุ๊ย อุ๊ยตายครับไปเหยียบลง อุ๊ย ตายจริง ซิว่าคันนี้จะขับ เอา เรายิงอ่ะอ้าวเราเผลอยิงนะคะ เอ๊ะในรถมีอะไร เอ้ยนั่นศัตรู
Dominating.
นี่ใช้ยังไงก็ได้นะคะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ เดี๋ยวจะขับรถไปหา ไปหาศัตรูกันนะครับ นี่หนูเริ่มครับ เราจะถอยหลังไม่ค่อยได้นะครับ เอ้า ไม่รู้ตรงไหนที่อ้าวตายกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงกันนะครับ เราต้องกางร่มกันนะครับ คือว่าเราต้องเข้าใหม่นะครับ พอดีเราโดนฆ่านะครับ เราเลยก็เลยต้องเข้าใหม่นะครับ นี่ อิการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ดูสิ ดูก่อนนะครับว่าใช่ศัตรูไหม ไม่ใช่ศัตรูนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยครับ ตรงนี้จะขึ้นยากนิดนึง เกมนี้ยอดวิวต้องเข้า ควรเข้ามาดูเยอะๆนะครับ แบบเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ เดี๋ยวก่อนลา เดี๋ยวเราจะไป จะไปทำให้ตัวละครที่เราเล่น ทำให้ตัวละคร ตายก่อนนะครับ อ่างั้นสำหรับวันนี้ช่อง Hunter Butter Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเราลงคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนมายังโทรศัพท์ของทุกท่านนะจ๊ะ หรือถ้ามีเสียงรบกวนหรือพูดอะไรกระตุกกระตักไปหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ